ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ ประจำวันที่ 1-15 มกราคมนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคม ถึงวันที่ 20 มิถุนายนค่ะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันก็เป็นไปได้ค่ะเอาละค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอ Merry Christmas และก็ Happy New Year นะคะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ปี 2021 นะคะ หรือ 2564 นั่นเองนะคะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรากันบ้างนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์เนี่ย ในช่วง 1-15 มกราคมนี้นะ เมถุนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะ ดูที่ใบแรกนะคะ Main Energy ของตัวคุณเองนะคะ คือเป็นไพ่ Death นะคะ ตามมาด้วย The Empress Hermit World Judgment ค่ะ King ถือถ้วยนะคะ The Sun 3ไม้เท้า และเป็นไพ่5ไม้เท้านะคะ สำหรับของเมถุนนะคะ ใน episode นี้ตัวคุณเองเนี่ย หรืออาจจะเป็นเขาคนนั้นก็ได้นะ มันสลับกันได้ มีความรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยค่ะ กันในความสัมพันธ์เนี้ย รู้สึกเหนื่อยจังเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเดินหน้าไปทางไหนยังไงดี เขาคนนี้ที่คุณไปดีลด้วย หรือว่าคนที่คุณคุยอยู่ด้วย หรือคบอยู่ด้วยในตอนนี้ บอกเลยว่าตัวคุณเองมีความรู้สึกดีให้กับคนคนนี้มากๆ คือรักเขานั่นแหละ รักเขามาก แล้วมองว่าเขาเนี่ยเป็นความสดใสของชีวิตคุณเลย เป็นคนที่คุณเองชอบมากนะคะ เป็นทุกอย่างที่ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่า อยากจะได้เข้ามาเป็นคนในครอบครัวนะคะ ได้มาเป็นสามีหรือได้มาเป็นภรรยาของตัวเองนะคะ มันน่าจะดี คุณชอบคนแบบนี้นะคะ คนแบบนี้คือเป็นอะไรที่คุณต้องการ แต่ทีนี้การสานความสัมพันธ์นะคะ มันดูเป็นอะไรที่กระท่อนกระแท่น แล้วก็ดูไม่ค่อยเข้าใจกันมากนัก คุณทั้งคู่ดูมีความขัดแย้งกันบ่อย ด้วยเรื่องเล็กน้อย นะคะ หรืออาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับประมาณว่าห่างเหิน คือคุยกันมานานแล้วแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังห่างเหินกันอยู่ ยังหาจุดไม่ได้ว่า เอ๊ะ จะต้องทำยังไงตรงไหนเราทั้งคู่ถึงจะแบบใกล้ชิดกันมากกว่านี้ หรือจะเข้าใจกันมากกว่านี้อะฮะ หรือมีบางอย่างที่แบบมันเป็นเรื่องที่เราทั้งคู่คุยกันบ่อยมากๆ แล้วก็เป็นปัญหาอยู่ตลอดเวลา ไพ่ห้าไม้เท้าอาจจะหมายถึงว่าพวกคุณมีปัญหากันเรื่องเดิมๆซ้ำๆตลอดนะคะ มันก็เลยทำให้แบบ ความสัมพันธ์ดูยังจะไม่พัฒนาไปมากกว่านี้ ดูยังติด และเขาคนนี้ก็ยังดูนิ่งอยู่นะคะ นิ่งยังไงก็นิ่งอยู่อย่างนั้น คือไม่แสดงออกอะไรก็ยังไม่แสดงออกอย่างนั้น มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองอะค่ะ รู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินกับความสัมพันธ์เนี้ย พยายามในการพูดคุยแล้ว แต่ก็รู้สึกว่ายังไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ทีนี้เดี๋ยวดูอีกว่า ใน episode นี้นะคะ ชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ ตัวคุณเองจะเป็นยังไงอีกนะ ใน episode นี้นะคะ เมถุนจะเป็นยังไงอีกคะ ขอ clarify death หน่อยค่ะ death โอเค เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะคุยกันมานานแล้ว หรือสานความสัมพันธ์กันมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันยังหาความชัดเจนไม่ได้ หรือมันยังหา point ไม่ได้ว่าเราทั้งคู่จะลงเอยกันยังไงแบบไหน มองไปข้างหน้าก็ยังไม่เห็นอนาคตของความสัมพันธ์นี้เลยค่ะ แต่ใจคุณเองนะคือไปแล้ว เอาใจลงไปเล่นเรียบร้อยแล้วกับความสัมพันธ์นี้ คุณมีความรู้สึก กลัวนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะคิดมากประมาณว่า ก็ใจมันรักไปแล้วอะ แต่เธอเป็นอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไง คุณเองสองจิตสองใจนะคะ ว่าจะพูดดีหรือว่าไม่พูดดี เกี่ยวกับในเรื่องนี้นะคะ แต่ดูจากหน้าไพ่เนี่ย มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็คงพยายามที่จะเข้าใจคนคนนี้มากที่สุด เท่าที่ตัวคุณเองจะทำได้ และ take action ให้เขาเห็นอย่างชัดเจนว่าตัวคุณเองรู้สึกยังไงนะคะ ถ้าทนไม่ไหวจริงๆ คิดว่าใน episode นี้อาจจะมีการพูด หรือว่ามีการตัดสินใจอะไรกันบางอย่างค่ะ เพราะว่า คุณรอการตัดสินใจหรือว่ารอที่จะดูแนวทางความสัมพันธ์นี้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่มันไม่เห็น คุณอยากไปต่อกับเขานะ แต่คุณแค่ไม่รู้ว่าคุณจะต้องไปทางไหนอะคุณกลัวว่าคุณจะทำอะไรแล้วแบบเขาไม่ชอบหรือว่าไม่ถูกใจเขา คุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้ออกมาดีที่สุด เขาพึงพอใจมากที่สุด เท่าที่ตัวคุณเองจะสามารถทำได้นะคะ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นของคุณล่ะนะคะ ใน episode นี้เขาคนนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะคะ Main Energy ของตัวเขาเองนะคะ เป็นไพ่8ดาบ อุ๊ปส์ ตามมาด้วยนะคะ 3 เหรียญ 4 ไม้เท้าค่ะ King ถือดาบนะคะ The Fool 2 ถ้วย Queen ถือถ้วย อัศวินถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือดาบ เอาล่ะคุณขา จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสังเกตให้ดีนะคะ ถ้าดูของคนเมื่อกี้ หรือว่าของตัวคุณเองนะคะ มี perfect match ขึ้นมา 1 ใบนะคะ หาแป๊บนะคะ นั่นก็คือ King ถือถ้วยของตัวคุณเองนะคะ ที่ออกมาคิดว่านะ จากหน้าไพ่แล้วเนี่ย ตัวเขาเองก็ มีความกังวลในเรื่องของความสัมพันธ์นี้เช่นเดียวกันนะคะ ว่า มันจะไปในทิศทางไหนกันแน่นะคะ จริงๆแล้วคุณทั้งคู่มีความรู้สึกดีๆต่อกันค่ะ คือชอบกันรักกันหรือว่าพึงพอใจกัน แต่ด้วยเรื่องของการสื่อสารน่ะ อาจจะทำให้ไม่เข้าใจกันสักเท่าไหร่ มันอาจจะต้องมีวิธีการสื่อสารอย่างอื่น หรืออาจจะต้องพูดตรงกว่านี้กับคนคนนี้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาพอสมควรนะคะ หรือว่าคิดอะไรเป็นเหตุเป็นผลนิดนึง คือถ้าสมมติว่าไปพูดอะไรกับเขาในแบบทีเล่นทีจริงเขาอาจจะไม่สนใจ และเขาอาจจะคิดว่ามันคือเรื่องที่ไม่จริง ก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ episode นี้คนคนนี้เป็นยังไง ดูตัวเขาเองนะคะ ค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็ค่อนข้างที่จะ หนักหนาเลยแหละชีวิตในช่วงนี้คืองานเยอะนะคะ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบแบบเยอะแยะมากมายนะคะ ตัวเขาเองก็ โฟกัสเรื่องงานและเรื่องเงินเป็นหลักนะคะในช่วงนี้ ดูเป็นอะไรที่แบบ เขาเองก็รู้สึกดีกับคุณนะ แต่ว่าเขาดูไม่มั่นใจในตัวคุณเลยอะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าการแสดงออกก็ได้อะ คุณอาจจะต้องจริงจังอีกนิดนึงอะกับคนคนนี้ เพราะว่าเขาไม่ใช่คนที่จะรู้สึกหรือจะยอม say yes อะไรกับใครง่ายๆ เขาค่อนข้างมีเหตุมีผลมากในเรื่องของความสัมพันธ์ คือเขาอาจจะไม่เหมือนคนอื่น เขาอาจจะแตกต่างจากคนอื่น เพราะนี่คือคิงถือดาบ เขามีเวของเขา เขามีตรรกะของเขา เขามี เขามีแนวคิดของเขาเองอะซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนคนอื่นและเขาเป็นคนไม่พูดเพราะฉะนั้นคุณอาจจะ <laughs> ไม่เข้าใจว่าอ้าวแล้วสรุปต้องการอะไรยังไงกันแน่นะคะวิธีการแก้ไขเวลาดีลกับคิงถือดาบก็คือคุณต้องสังเกตค่ะว่าเขาเนี่ยยังไงชอบอะไรแบบไหนยังไงถ้าเขาพูดถ้าเขาอยากจะพูดถ้าเขารู้สึกอยู่ในสถานการณ์ที่มัน comfortable อ่ะเดี๋ยวเขาจะพูดออกมาเองนะคะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องสร้างความสบายใจให้กับเขานะคะเอาใจยากนิดนึงค่ะคนคนนี้นะคะ อ่ะทีนี้เขาคนนี้ของคุณนะคะเป็นยังไงอีก ใน episode นี้เขาคนนี้ของเมถุนนะคะเป็นยังไงอีกคะ5ดาบ4ดาบ คนคนนี้ไม่ได้มองเรื่องความรักเป็นเรื่อง สำคัญอันดับ ต้นๆของชีวิต เพราะเขามีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำมากคุณแล้วก็ดูเป็นคนที่แบบอาจจะมีปมหลังในเรื่องของความรักที่ไม่ดีเขาไม่กล้าที่จะรักใครง่ายๆอีกแล้วคนที่เขาจะรับเข้ามาในอนาคตคือต้องจริงจังกับเขาเท่านั้นน่ะ โอเคขอ clarify 8ดาบหน่อย โอ้ คือไม่รู้ว่าการแสดงออกของเมถุนที่ไปทำกับคนคนนี้นะคะหรืออาจจะสลับกันก็ได้คือการแสดงออกคนใดคนหนึ่งในที่นี้อาจจะทำหรืออาจจะมีท่าทีประมาณว่าไม่ได้ชัดเจนหรือว่าไม่ได้จริงจังเท่าไหร่นัก เขาก็เลยดูระแวงแล้วก็ระวังตัวนะคะ ในการที่จะเข้าหาหรือว่าในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อคนคนนี้มีความรู้สึกว่าเขาก็รู้สึกดีกับคุณแต่คุณนะดูไม่ค่อยใส่ใจเขาเลยคุณไม่สม่ำเสมอ คุณดูเห็นเขาเป็น second choice เห็นเขาแบบไม่ได้มีความสำคัญหรือว่ามองเป็นในเรื่องของความสนุกสนานเท่านั้นนะคะต่อให้คนอีกคนนึงจะไม่ได้คิดอย่างนั้นจริงๆแต่ว่ามันเหมือนกับว่า ยังไงดีล่ะการกระทำของเราอาจจะทำให้เขาคิดแบบนั้นนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ระวังตัวมากคุณระวังตัวมากระแวงมากนะคะว่าแบบจะมีอะไรเข้ามาอีกไหมจะมีอะไรที่แบบจะเข้ามาทำร้ายเขาอีกไหมเพราะดูแล้วเนี่ยเขาผ่านเรื่องราวอะไรแบบมามากมายเหลือเกินนะคะทีนี้เดี๋ยวดู outcome นะคะดู การว่าใน episode นี้นะคะความสัมพันธ์ของเมถุนนะคะ ภาพรวมเนี่ยเป็นยังไงนะคะ9ไม้เท้า8ไม้เท้านะคะ6ดาบ Hierophant ค่ะ สองไม้เท้า ควีนถือดาบ 1 ดาบ และเป็นไพ่แฮงแมนนะคะ เอาคำของเดือนนี้ต่างคนต่างมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความ ระแวง มีความคิดในแบบที่แตกต่างกัน คุณทั้งคู่ต่างก็อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่ามันมี soulmate connection อยู่ตรงนี้ มันมีความรู้สึกดีๆอยู่ตรงนั้นค่ะ มันมีความรักอยู่ตรงนั้น คุณทั้งคู่มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ เพียงแต่ในเรื่องของการ communicate ในการสื่อสาร อาจจะ ทำให้อีกฝ่าย เข้าใจอะไรที่ผิดแปลกไปนะคะ เพราะฉะนั้น อาจจะต้องปรับในเรื่องของการแสดงออกหรือถ้าสมมติว่าเดิมทีเป็นคนพูดอ้อมค้อมหรือเล่นๆ ก็อาจจะต้องปรับโหมดขึ้นมาให้มันจริงจังมากขึ้นนะคะ เพราะว่าคนคนนี้อาจจะต้องคุยแบบในแบบอะไรที่มันตรงไปตรงมามากจริงๆนะอ่ะทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะเป็นไงบ้าง Chariot Wheel นะคะ 9 ถ้วย ควีนถือเหรียญอัศวินถือไม้เท้าความสัมพันธ์นี้ควรที่จะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่สม่ำเสมอนะ คุยอย่างสม่ำเสมอนะคะ take care สม่ำเสมอ ทำอะไรที่มันแบบ สม่ำเสมอน่ะ เพราะว่าเขาคอยมองคุณอยู่ คนที่คุณดิวด้วยน่ะอาจจะทำตัวเหมือนว่ายุ่งนะ แล้วก็ไม่ค่อยสนใจนะ แต่จริงๆเขารอดูอยู่นะว่า ตัวคุณเองใส่ใจเขามากแค่ไหนหรืออะไรกันแน่มันหลังจากนี้มันเป็น ช่วงของการ proof ตัวเองพิสูจน์ตัวเองค่ะนะคะ อาจจะทำให้ใครสักคนในที่นี้รู้สึกเบื่อนะคะ กับการที่จะต้องพิสูจน์ตัวเอง เพราะว่า ดูเอาใจยากอะคนคนนี้นะคะ แต่ว่า Chariot กับ Wheel of Fortune ออกมาบอกว่าถ้าสมมติว่าตัวคุณเองสู้นะคะ สู้ต่อในความสัมพันธ์นี้ ข่าวดีนะคะ ก็มีให้เห็นสิ่งดีๆก็มีให้เห็นเหมือนกันนะ ในที่แบบปลายทาง แนวโน้มในอนาคตนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้ลงเอย แต่อย่างที่บอก มันจะต้องมีความแบบ อดทน มันจะต้องผ่านความเบื่อ ความรู้สึกว่าไม่ อะไรอย่างเงี้ย คือรู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายนะคะ เกี่ยวกับในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ต้องตัดสินใจดูแหละนะว่าจะไปทางไหน เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวไปดู Oracle กันบ้างนะคะว่า มีอะไรอยากจะบอกนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ที่ออกมานะคะ เป็น Healing Family Issue นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Trust เนี่ยมีคนหนึ่งคนในที่เนี้ยไม่เชื่อใจอีกคนจริงๆด้วย มันก็เลยทำให้การคุยกันเนี่ย ดูไม่ค่อยแบบ smooth หรือว่าไม่ค่อยให้ความร่วมมือ เพราะว่าอีกคนหนึ่งคนในที่นี้ไม่ได้เชื่อนะคะว่า อีกคนชอบเขาจริงๆ หรือว่ารู้สึก ดีเขาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขปัญหาในตอนนี้คือคงต้องทำตัวเองให้น่าเชื่อถืออะหรือไม่ก็คุยอะไรกันแบบตรงไปตรงมา Healing Family Issue ในที่นี้อาจจะหมายถึงคนหนึ่งคนในที่นี้ไม่ได้ต้องการความรักความสัมพันธ์ในแบบที่เป็นในเชิงหนุ่มสาว แต่อยากได้แบบครอบครัว คือถ้าสมมติว่าอยากได้ฉันเป็นคนในครอบครัว คือเธอแสดงออกมาเลยว่า ฉันจะต้องแบบเข้าไปอยู่จุดไหนอะไรแบบนั้น คือชัดเจนเบอร์นั้นเลยนะคะ ต้องการอะไรแบบนั้นแบบครอบครัวแบบจริงจังนะคะ ทีนี้Angel Answer นะคะที่ออกมาก็มี Be assertive นะคะ แล้วก็ Perfect Charming ใครคนไหนนะคะที่รู้สึกว่ากังวลใจอยากจะคุยอยากจะเปิดใจคุยนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันกำลังเหี่ยวเฉา มันกำลังแห้งแล้งแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มไม่โอเคแล้ว นี่เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่คุณจะได้คุย แต่คุณต้องคุยในแบบโหมดของ ในเรื่องของเหตุผล อย่าไปใช้อารมณ์กับคนคนนี้ เพราะว่ามันไม่ได้อะไรนะคะ และ be assertive คุณต้องเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเอง ต้องเชื่อมั่นในตัวของตัวเองนะคะ คุณถึงจะทำมันออกมาได้ดีนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูของคนโสดกันนะคะ ว่าใน ครึ่งแรกของมกราคมนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะ Main Energy นะคะของคุณคนโสดนะคะ ออกมาเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะ ตามมาด้วยไพ่6เหรียญนะคะ Devil 9ไม้เท้าค่ะ High Priestess 8ไม้เท้านะคะ 9ดาบ 10ไม้เท้าและเป็นไพ่ Magician ค่ะเอาละใน ครึ่งแรกนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าตัวคุณเองนะจะมีคนเข้ามานะคะ เข้ามาทำทีท่าว่าจะสานความสัมพันธ์ blah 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 นะคะ ในช่วงแรกค่ะ ในเรื่องของการคุยอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นการคุยกันในแบบที่คุยถี่เลยอะนะคะ คุยถี่เลยนะคะ รู้สึกว่าแบบ close up กันมาก รู้จักกันไวมาก spark กันไวมาก และประเด็นคือคนที่เข้ามาหาคุณใน episode นี้เป็นคนที่ตัวคุณเองชอบ หรือว่ามีความรู้สึกสนใจด้วย มันเป็นอะไรที่คุณเองมีความรู้สึกว่ามันมีแรงดึงดูดต่อกันน่ะ ก็เลยทำให้คุยกันได้เยอะนะคะ แล้วก็คุยกันเข้ากันได้ค่อนข้างดี เพราะตัวเราเองก็มีความพึงพอใจเขาในระดับหนึ่ง ทีนี้ สักพักหนึ่งค่ะ พักเดียวเองค่ะ จะเกิดความเปลี่ยนแปลงจู่ๆเขาเองเปลี่ยนไปนะคะ เขาอาจจะคุยบ้างไม่คุยบ้างนะคะ หรือมาๆหายๆ เขาอยากคุยเมื่อตอนที่เขาอยากคุย ทีนี้มันจะสร้างความ สร้างความไม่สบายใจให้กับเราแล้ว เราเริ่มจะไม่แน่ใจแล้วเอ๊ะว่าความสัมพันธ์นี้จะอะไรยังไงแน่นะคะ ก็จริงๆแล้วไพ่เนี่ยออกมาเชิงเตือนนะว่าใครเข้ามาในช่วงเนี้ยให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า อย่าเพิ่งสูญเสียตัวตนหรืออย่าเพิ่งสูญเสียพื้นที่ความเป็นส่วนตัวอะไรของตัวเองให้กับเขาเลยนะคะ เพราะว่า ยิ่งเราสูญเสียยิ่งเราให้เขาไปมากเท่าไหร่เราเองก็จะยิ่งคาดหวัง ซึ่งคนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นคนที่แพรวๆอยู่แล้วค่ะ เป็นคนที่ก็มีเสน่ห์หรือไม่ก็คุยเยอะคุยแยะอยู่แล้ว ตัวเลือกเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะดีกว่านะคะ stay safe นะคะ save ตัวเอง save ใจตัวเองไว้นิดหนึ่ง ทีนี้Oracle ที่ออกมานะคะ ใบแรกเขาบอกว่า worth waiting for ค่ะ Worth waiting for นี้ที่นี้คืออะไร คือมันคุ้มค่าที่จะรอคอย หรือว่ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่แบบ ที่คุณจะรอคือมันหมายถึงว่าสิ่งดีอะคือ good thing มันก็ต้อง take time get เนาะ เพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า อะไรที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคะ อีกใบหนึ่งที่ออกมาก็เลยบอกว่าเป็น improving health ถ้าสมมติว่ารักครั้งนี้มันแย่หรือว่ามันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ทำให้คุณรู้สึกเครียดหรือกังวลใจ ช่างมันปล่อยมันค่ะ เอาตัวเองไว้ก่อนนะคะ ถ้าเริ่มแรกเนี่ยมันยากหรือว่ามันเริ่มไม่ชอบมาพากลนะคะ บางครั้งบางทีเราอาจจะทำได้แค่ปล่อยมันไป นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ประมาณนี้เอาละค่ะสำหรับของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ